สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศี ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะการคิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จ ศรัทธา เชื่อมั่น ก้าวเดิน แล้วเราจะสู่เป้าหมายที่เราต้องการ และไขว่คว้าความสุขความสำเร็จเป็นของเราได้ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา คุณจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล คนสูง ขาว จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ บุคคลลักษณะนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จัก หรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ และอาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบัง ความลับที่คุณทำแอบหลบซ่อน แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้วันเวลาและสายน้ำจะนำทางคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ เงินจะมีเข้ามาแม้จะไม่เยอะ แต่จะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ อาจจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่กำลังจะมีเข้ามาค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องแก้ไขต้องจัดการค่ะความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ หรือคนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรเกิดขึ้นค่ะ บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางสิ่งที่ต้องชดใช้ มันเป็นบ่วงชะตากรรมของคุณเอง หากคุณทำดีไว้สิ่งที่ดีกำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา แต่หากคุณทำไม่ดีบางครั้งในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแห่งการชดใช้ก็เป็นไปได้ค่ะจิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดทำให้วิตกกังวลใจ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น บางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำทางคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี ความเจริญรุ่งเรือง การเดินทางไกลต่างประเทศค่ะคุณจะได้เดินทางไกลและคนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณ คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพรากการจากลาสิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนาไว้อาจจะไม่เป็นดั่งใจค่ะเครียดวิตกกังวลใจความสูญเสียในสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องเสียสูญเสียกับสิ่งที่คุณรักค่ะการเดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือร่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานด้านต่างประเทศค่อนข้างรุ่งเรืองงานออนไลน์จะประสบความสำเร็จค่ะสรุปสำหรับชาวราศีเมษ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของคนมีคู่จะมีข่าวดีเรื่องบุตรเรื่องบริวารแต่บางครั้งความเจ็บปวดของการสูญเสียความรักมันเป็น ดาบสองคมในบางสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังทั้งได้และสูญเสียด้วยค่ะสำหรับเรื่องของความรักส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีโชคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเงินมีเข้ามาค่ะแต่การเงินไม่ค่อยเหลือเก็บได้มาจ่ายไปค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานมีอุปสรรคมีปัญหาระมัดระวังหุ้นส่วนการโดนโกงแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะการเดินทางไกลของคุณนั้นจะได้โชคการเดินทางไกลมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ